ครับ <coughs> ช่วงนี้เนี่ยมิกกี้ แต่ว่าช่วงนี้มันโลกมันร้อนขึ้นทุกวันเนี่ยรู้สึกว่า อากาศอะไรเงี้ยโหคือแบบเดินไปไหนมาไหนสมมุติเราไปเดินเที่ยวกันเงี้ยโอ้โหร้อนมากแต่ก็ยังติดกระดุมไม่รู้ทำไม
<laughs> ก็ ตอนนี้ยิ่งร้อนเพราะว่านั่งอยู่ใกล้ใครคะ สาวฮอตตัวจริง <laughs> ไม่เกี่ยว <laughs> ก็ใช่ค่ะปัจจุบันนี้โลกก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองมาดูวิธีง่ายๆนะคะที่จะช่วยพวกเราเนี่ยได้ลดโลกร้อนกันดีกว่า ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่สามารถช่วยเราเนี่ยลดโลกร้อนได้อย่างง่ายๆเลยค่ะโดยการปลูกต้นไม้
ใช่ครับ ครับผม
ซึ่งการปลูกต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยจะสามารถลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้
1 ตันครับ
ถูกต้องนะคะงั้นเรามาทำการรดน้ำต้นไม้ดีกว่าค่ะเราเนี่ยปลูกต้นไม้กันคนละหนึ่งต้น
ครับ ครับ
อย่างพวกเราเนี่ย12 คนก็12 ต้นจะลดได้กี่ตันคะ
12 ตัน
ค่ะตอนนี้นะคะมิกกี้กับแจ๊บอยู่ในเมืองหิมะ เปล่าค่ะความจริงนะคะก็คือว่าเราเนี่ยก็มีอีกหนึ่งวิธีง่ายๆนะคะที่จะสามารถช่วยลดโลกร้อนได้นะคะก็อย่างคือการปรับแอร์นั่นเองเพราะว่าเราเนี่ยควรที่จะเปิดอุณหภูมิแอร์ประมาณ 25 องศาเพราะว่าการที่เราเนี่ยลดอุณหภูมิไปทุก 1 องศาเนี่ยมันจะสิ้นเปลืองพลังงานแล้วก็สิ้นเปลืองไฟฟ้าเนี่ยถึง 10% เลยนะคะยังไงก็อย่าลืมประมาณ 25 องศาจำไว้นะแต๊บ
ครับและที่สำคัญนะครับเวลาสมมุติว่าเราจะออกจากบ้านหรือออกจากห้องไปทำธุระหรืออะไรของเราเนี่ย เราก็ควรจะต้องปิดแอร์ก่อน 15-30 นาทีนะครับเพื่อที่จะช่วยประหยัดพลังงานเราจะได้ไม่ลืมเผื่อแบบออกจากบ้านไปแล้วแอร์ยังเปิดอยู่โอ้โหตายพอดีครับไม่ว่าจะค่าไฟแล้วก็โลกร้อนอีกครับเพราะงั้นอย่าลืมครับปิดแอร์ครับ
และอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดที่เราสามารถทำได้ด้วยมือของเราเองนั่นก็คือการ
ครับ ปิดไฟครับ
ตึงถูกต้องค่ะเวลาเราจะออกไปจากนอกห้องนะคะหรือว่าเราจะทำธุระอย่างอื่นเนี่ยง่ายๆเลยคือการปิดไฟและอีกวิธีง่ายๆที่จะช่วยทำให้แสงเข้ามาในห้องได้มากๆเลยก็คือการที่ถ้าเรามีม่านถูกต้องแล้วก็เปิดม่านเปิดหน้าต่างนะคะ
ปิด เปิดหน้าต่าง ครับผม
ก็อากาศดีด้วยลมเย็น
อากาศดีให้ลมถ่ายเทด้วยครับ บอกตรงๆว่าคนรักกันเขาไม่ทำไม่ทำไม่ทำงั้นหรอกจำไว้เลย ไม่อยากร้องเพลงเอาไปกินข้าว หิว
เฮ้ย ไม่ได้การที่เราจะช่วยโลกร้อนเนี่ยต้องถอดปลั๊กให้หมดทุกครั้งด้วยเพราะมิฉะนั้นในกระแสไฟมันจะยังเข้าอยู่ในไฟอยู่เนี่ยปลั๊กเนี่ย
ไปแล้ว ไม่ต้องถอดหรอกถอดทำไมปิดสวิตช์อย่างเดียวใช่ป่ะปิดสวิตช์
เดินไปถอดก่อน 1 2 3 ไม่ได้
ต้องถอดออกมาด้วย
ใช่
งั้นปิดสวิตช์ก่อนถอดหรือถอดแล้วค่อยปิดสวิตช์
ปิดสวิตช์ก่อนค่ะ
ปิดสวิตช์ก่อน ฮึบฮึบฮึบ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยลดโลกร้อนได้ก็คือ การ
ใช้
ถุง
ผ้า
<laughs> ใช่ครับก็คือแทนที่เราจะใช้ถุงพลาสติกเนี่ยที่มันย่อยสลายยากแล้วที่แบบพอใช้เสร็จปุ๊บมันก็ไม่สามารถสลายไปได้โดยธรรมชาติเนี่ยคือเราก็ต้องเอาไปเผาหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เกิดมลพิษทำให้มลภาวะมันแบบไม่ดีอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าซึ่งมันก็จะใช้ได้บ่อยๆนำมาใช้ได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยสมมุติว่าเราไปช้อปปิ้งตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่า
ใช่
ตลาดสดอะไรก็ตามเงี้ยแล้วก็พกถุงผ้าไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็จะทำให้ เราช่วยโลกร้อนกันได้อีกหนึ่งวิธีครับ วิธีทั้งหมดนี่นะครับก็เป็นวิธีที่พวกเราทุกๆคนนะครับจะสามารถช่วยกันลดปัญหาโลกร้อนได้ใช่ไหมมิกกี้
ใช่แล้วค่ะเพียงแค่ทำที่เราบอกไปสักอย่างสองอย่างเนี่ยโลกของเราก็จะเย็นขึ้นอย่างแบบว่า
ใช่ครับ
ทำได้ด้วยตนเองเลยนะคะด้วยปลายมือของพวกเราเองเลยค่ะ
ถึงแม้ว่าพวกเราจะทำปิดนู่นปิดนี่ปิดนั่นกันแล้วนะครับ พวกเราก็ยังจะต้องช่วยกันทำทุกๆอย่างสมมุติว่าเราสามารถจะช่วยอะไรได้นะครับเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยอันนี้นะสมมุติว่าเราไปตามห้างหรืออะไรเงี้ยเขาแบบซื้อของมาปุ๊บเขาจะแบบหยิบยื่นถุงมาให้คุณบอกไม่ต้องเอาถุงก็ได้ครับเอาแค่แบบเอาแค่ของมาอะไรเงี้ยก็จะช่วยประหยัดแล้วก็ช่วยโลกร้อนได้ด้วยครับ